จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีเมนูปลานิลทอดน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนเนาะนำปลาค่ะ ของเราไปล้างค่ะ ด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูให้สะอาดเลยนะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการล้างปลาอุ๋ยก็มีลงทำคลิปไปให้แล้วเนาะ และการเตรียมค่ะก่อนที่เราจะนำมาประกอบอาหารเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มทอดผัดหรือแกงนะได้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเราผึ่งค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะ หลังจากที่เราพักเขาจนสะเด็ดน้ำแล้วนะ ให้แห้งค่ะ สะเด็ดน้ำแบบนี้เลยนะ ให้บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ การบีบมะนาวนะ เวลาทอดค่ะจะทำให้ปลาของเรานะ นุ่มขึ้น และที่สำคัญค่ะ จะทำให้ยิ่งไม่มีกลิ่นคาวอย่างเลยนะ ยิ่งใครที่บอกว่ากินแล้วมีกลิ่นคาวกลิ่นโคลนเลยประมาณนี้ค่ะ ให้บีบมะนาวใส่ลงไปเลย เล็กน้อยพอนะ แค่ให้พอทั่วค่ะ แล้วก็เคล้าเลยให้ทั่วเลยนะ นี่เลย แล้วโรยแป้งมันค่ะ ให้แค่พอเคลือบเองนะ ถามว่าทำไมถึงให้ใส่แป้งมันนะ ส่วนหนึ่งเลยค่ะ มันจะทำให้ข้างนอกกรอบนะ แต่เนื้อปลาของเรายังคงนุ่มอยู่ค่ะ และที่สำคัญเวลาเรานำไปคลุกกับน้ำซอสต่างๆค่ะ มันจะทำให้เนื้อปลาของเรายิ่งมีรสชาตินะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะติดเนาะ ทำให้ซอสต่างๆค่ะ เกาะติดเนื้อปลา มันทำให้เนื้อปลาเวลาเราทานแล้วค่ะ ก็จะมีรสชาติและอร่อยเนาะ นี่ค่ะ เขาเลย ไม่ได้ใส่เยอะซะจนแบบเป็นปลาชุบแป้งทอดเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็นำไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เทน้ำมันลงไปเลย น้ำมันร้อนแล้วค่ะ นำปลาลงทอดเลยค่ะ ค่ะ เราทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ เราก็ซ้อนขึ้นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปคั่วน้ำปลากันนะ เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มของก็จะมีนะ กระเทียม พริกจินดาเขียว และพริกจินดาแดงค่ะ แล้วนี่เลยค่ะ เหลืองๆแบบนี้ ใครๆก็คิดว่าจะเป็นขิง ไม่ใช่ค่ะ มะม่วงค่ะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นสีเหลือง น่าทานค่ะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวนะ นี่เลยค่ะ เปรี้ยวก็เปรี้ยวไม่มาก เปรี้ยวนิดเดียวเองค่ะ นี่เลย มะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะ อุ๋ยจะใส่น้ำมะนาวสี่ช้อน น้ำปลาค่ะอุ๋ยก็จะใส่เท่ากับน้ำมะนาวเลย มะนาวเท่าไหร่น้ำปลาเท่านั้นนะ น้ำมะนาวสี่ช้อน น้ำปลาก็สี่ช้อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตัดรสนะ ก็คือจะไม่ให้หวานมากนะ สำหรับน้ำจิ้มของอุ๋ยค่ะ จะเป็นเปรี้ยวนำนะ เพราะว่าคั่วน้ำปลาของเราค่ะ จะมีออกรสชาติเค็มอมหวานเนาะ นี่ค่ะ ให้นำพริกกระเทียมค่ะ ไปสับเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่มะม่วงค่ะ ลงไปเลย นี่ค่ะ เราเทน้ำมันออกเลย เปิดแก๊สเนาะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำไปค่ะ ให้ใส่น้ำสะอาดสี่ช้อนค่ะ ซึ่งจะเป็นน้ำผสมกับน้ำปลาค่ะ ในปริมาณเท่ากันค่ะ สี่ช้อนในปริมาณที่เท่ากับน้ำเปล่าเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนนะ จะเป็นเค็มอมหวานนะ ทานคู่กับน้ำจิ้มที่มีรสชาติออกเปรี้ยว นี่ค่ะว่าขาดหวานเล็กน้อยค่ะ ยังเค็มโดดอยู่นะ ผมก็จะตัดด้วยน้ำตาลมะพร้าว ให้เน้นที่น้ำตาลมะพร้าวเนาะ ส่วนน้ำตาลทรายจะให้ความหวานที่หวานแหลมเนาะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะ แล้วเราก็จะเคี่ยวค่ะ ซอสของเรานะ เริ่มเหนียวค่ะ แต่ไม่ได้ว่าเหนียวจนเป็นคาราเมลนะ แค่ให้มีความรู้สึกข้นค่ะ เท่านี้เองนะ นี่ค่ะ ให้มีความเหนียวข้นประมาณนี้เลยนะ นี่เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เราใส่เนื้อปลาของเราลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คั่วเลยนะ ค่ะ ให้เราคั่วเลยนะ เราก็จะได้ปลานิลทอดน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ